สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องด่วนรวย จะพามาชมเครื่องอัดฟางตาช้างของคูโบต้านะครับ เป็นเครื่องอัดฟางประมูลนะครับ อยู่ที่นครราชสีมา สวยๆ ราคาน่าจะถูกๆนะครับ เริ่มประมูลที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ เป็นรุ่น เอช บี หนึ่งสามศูนย์ พัทนะครับ ในเดือนพฤษภานี้ จะเข้าประมูลอยู่ที่สามเครื่องนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบ โทรเข้ามาติดต่อ ขอรายละเอียดการเข้าร่วมประมูลได้ครับ คันนี้ก็แสนแปดเหมือนกันครับ ปีสองพันสิบแปด ยังใหม่ๆสวยๆเลยครับ พร้อมใช้งานเลยครับ ลานประมูลชื่อ มอตโต้ อ๊อคชั่น นะครับ อยู่ที่นครราชสีมา ก่อนถึงเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ เครื่องนี้เดือนนี้ยังไม่เข้าประมูลนะครับ มีเข้าประมูลสามเครื่อง นี่เครื่องที่สามนะครับ เครื่องนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ ปีสองพันสิบหก สวยพร้อมใช้งานทุกคันเลยครับ โทรสอบถามรายละเอียดการเข้าประมูลได้เลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ วันที่ผมมาถ่ายคลิปเป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ การประมูลจะเริ่มวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับ มีอยู่สามเครื่องนะครับ เครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่สอง แล้วก็เครื่องที่สาม เครื่องนี้ครับ อีกสองเครื่องนี้ยังไม่เข้าประมูลนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องด่วนรวยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ